อนุสาวรีย์ในประเทศไทย พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยา ราชธานีของไทยล่มสลายลง ครั้งนั้นพระยาตากได้รวบรวมไพร่พล กอบกู้เอกราช สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม รวบรวมและชำระกฎหมายที่กระจัดกระจาย เจริญสัมพันธไมตรีกับจีน และปกป้องอาณาจักรจากอริราชศัตรู ด้วยพระคุณอเนกอนันต์ รัฐบาลจึงได้ถวายพระราชสมัญญา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อพุทธศักราช 2524 พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ สถานที่ต่างๆ จึงเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กอบด้วยพระปรีชาสามารถ ชาติไทยจึงเป็นชาติมาจนทุกวันนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่วงเวียนใหญ่เขตธนบุรี หล่อด้วยทองสำริดขนาด2 เท่าครึ่งพระองค์จริง ทรงม้าพระที่นั่งออกศึก ทรงเครื่องกษัตริย์นักรบ สวมพระมาลา พระหัตถ์ขวาทรงถือพระแสงดาบ ยกขึ้นเหนือพระเศียร ผินพระพักตร์ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งสู่จันทบุรี ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ออกแบบปั้น หลังจากพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และกำหนดให้จัดงานรัฐพิธี ถวายบังคมพระบรมรูปจนถึงทุกวันนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่โรงพยาบาลตากสิน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร สร้างเป็นพระบรมรูปหล่อโลหะขนาดเท่าพระองค์จริง ลักษณะทรงยืนบนพระแท่น นอกจากในกรุงเทพมหานครแล้ว ส่วนภูมิภาคยังได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ในที่ต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการกอบกู้เอกราช เป็นอนุสรณ์แห่งพระเกียรติคุณได้แก่ พระบรมราชานุสาวรีย์ ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์ ณ สวนสาธารณะทุ่งนาเชย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งนำมาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตรใบละ 20 บาท ในธนบัตรแบบ 12 ชุดมหาราช ประกาศใช้เมื่อพุทธศักราช 2524